เมลอน เมลอนเนื้อเขียว โลละร้อยเก้าเก้า นี่เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดบาท แคนตาลูป โลเก้าสิบเก้าบาท เมลอนญี่ปุ่น มะละกอฮอลแลนด์ แตงไทย ขนาดแตงไทยโลสี่สิบเก้านะ แตงโมเหลืองโลสี่สิบเก้าบาท แตงโมกินนารีสี่สิบเก้าบาท แตงโมซอนย่าโลยี่สิบเจ็ดบาท สี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ ครึ่งซีก ที่ตลาดลูกละห้าสิบบาท